สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เรียกได้ว่านาทีนี้ฮอตไม่มีใครเกินจริงๆค่ะสำหรับพี่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ผู้เป็นขวัญใจของเยาวชนเมืองทิพย์เพราะจากคลิปคอนเทนต์ต่างๆของเจ้าตัวก็ทำให้กลายเป็นเน็ตไอดอลสายฮาอีกหนึ่งคนของวงการเลย และไม่นานมานี้ความฮอตของเจ้าตัวก็เป็นที่พูดถึงสนั่นโซเชียล เพราะหลังจากที่พระมหาเทวีเจ้าเดินทางเข้ากรุงเทพทางรถไฟก็มีแฟนๆไปรอรับกันแน่นหัวลำโพงจนเกิดปรากฏการณ์หัวลำโพงแตกเลยล่ะค่ะ และไม่ได้ฮอตในหมู่แฟนคลับคนธรรมดาอย่างเดียวด้วย เพราะดาราคนดังหลายคนก็ชื่นชอบและสมัครตัวเป็นแฟนคลับเหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวเบลล่ารานีของเราด้วยล่ะค่ะ ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวไม่ได้ไปให้กำลังใจพระมหาเทวีเจ้า ก็ได้มีคนใกล้ชิดช่วยให้ได้วิดีโอคอลคุยกับพระมหาเทวีเจ้า งานนี้สาวเบลล่าของเราก็เสียอาการสุดๆ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์โมเมนต์ที่ได้วิดีโอคอลกับพระมหาเทวีเจ้า เรียกได้ว่าเสียอาการหนักมากๆจริงๆ ขนาดคุยกันผ่านหน้าจอยังขนาดนี้ ถ้าได้เจอตัวจริงหรือได้ร่วมงานกันสาวเบลล่าต้องกรี๊ดหนักขนาดไหนกันนะ